เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 307 แค่ล้อเล่น เสี่ยวไปอย่างอันนี้จับไม่ได้นะลูกนี่เป็นของพ่อนะเจ้าเหวินเทาดึงตะเกียบออกมาและจุ่มโจ๊กข้าวฟ่างไปที่ปากของลูก เสี่ยวไปอย่างรีบแลบลิ้นเลียทันทีอร่อยเสียจนอ้าปากพูดอ้อแอ ดูความตะกละนี้สิเจ้าเหวินเทาแต่โจ๊กให้ลูกชายเพิ่มเขาอยู่ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เย่ชูชูยิ้มเขาบอกว่าดีทุกอย่างเลยแต่กินอิ่มไม่ได้ หากเจ้าเหวินเทาประหลาดใจ นายแบบต้องรักษาหุ่นกินเยอะก็จะอ้วนได้เย่ชูกล่าวด้วยรอยยิ้ม น่าสงสารจริงๆเจ้าเหวินเทาปากพูดว่าน่าสงสารแต่บนใบหน้ากลับยิ้มแย้มไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจแม้แต่น้อย เย่ชูเห็นความไร้ยางอายนั้นของเขาจึงพูดหยอกล้อไปว่าฉันคิดว่าคุณก็หน้าตาดีนะคะไม่ได้แย่ไปกว่าเสี่ยวมาเลยลองคุยกับพี่สะใภ้สามดูสิบอกว่าคุณก็อยากเป็นนายแบบเสี่ยวมาบอกว่าได้เดือนละ100200หยวนเลยนะปีหนึ่งได้1000 2000หยวนไม่ต้องตากลมตากฝนไม่ต้องตากแดดด้วยได้เปลี่ยนชุดใหม่ทุกวันไม่สิทุกชั่วโมงทุก15นาทีเลยคนจำนวนมากก็เข้ามาห้อมล้อมคุณเข้ามาถ่ายรูปดื่มน้ำก็มีคนเอามาประเคนให้ถึงปากจริงสิตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าก็มีคนมาช่วยเปลี่ยนด้วยคุณว่าแบบนี้ดีกว่าที่คุณไปค้าขายไหม เจ้าเหวินเทาชะงักและมองภรรยาเย่ชูจงใจทำท่าทางจริงจังมาก คุณคิดแบบนี้จริงเหรอเจ้าเหวินเทาถามด้วยความระมัดระวัง เย่ชูชูพยักหน้าแรง ฮ่าฮ่า เจ้าเหวินเทารับประทานอาหารเข้าไปหนึ่งคำเขาเคี้ยวจนเกิดเสียงแล้วพูดภรรยาถ้าผมเป็นนายแบบที่เมืองหลวงแล้วคุณล่ะคุณจะอยู่บ้านคนเดียวเหรอ ใช่ค่ะฉันจะอยู่บ้านเลี้ยงเสี่ยวไปหยางเองเย่ชูชูกล่าว แล้วทำไมคุณไม่ไปด้วยล่ะเจ้าเหวินเทารีบพูดอย่างรวดเร็วอันที่จริงนะภรรยาคุณหน้าตาดีกว่าผมอีกพี่สะใภ้สามก็ทำเสื้อผ้าผู้หญิงถ้าพูดถึงเรื่องนางแบบนายแบบคุณน่าเหมาะกว่าผมอีกอย่างเสื้อผ้าก็เป็นสิ่งที่คุณออกแบบคุณต้องเข้าใจวิธีใส่เสื้อผ้าดีกว่าใครๆถ้าคุณเป็นนางแบบ1เดือนคงไม่ได้แค่100200หยวนหรอกผมว่านะ1000ถึง2000หยวนก็ยังได้เลย1เดือนก็ได้เงิน10,000 20,000หยวนแล้วคุณออกแบบเสื้อผ้าอีกได้อยู่ใกล้ๆก็ได้เห็นด้วยว่าคนในเมืองใหญ่ชอบใส่อะไรเงินเดือนก็ต้องสูงขึ้นแบบพุ่งพรวด อยู่แล้ว เย่ชูชูขบฟันสามีบ้าส่วนสูงฉันไม่ถึงพี่สะใภ้สามบอกแล้วนางแบบต้องสูง175เซนติเมตรเลยนะ ไม่เป็นไรเดินไม้ต่อขาได้ เจ้าเหวินเทา เย่ชูแช่นเสียงโกรธเคือง เจ้าเหวินเทาหัวเราะร่าจนองหายไปด้านหลังเสี่ยวไปอย่างคิดว่าพ่อกำลังเล่นกับเขาจึงหัวเราะด้วย ภรรยาคุณอย่าเพิ่งโมโหสิคุณโมโหแล้วมันทำให้ผมอยากหัวเราะฮ่าฮ่าคุณรู้อะไรไหมท่าทางเวลาคุณโกรธเหมือนกับเสี่ยวไปหยางเลยเจ้าเหวินเทาหลุดขำจนไม่ไหวแล้ว ไม่พูดก็ยังดีแต่พอพูดถึงเย่ชูชูก็โกรธจนเข้าไปจักจี้เขาเจ้าเหวินเทาอยากเอาคืนแต่เย่ชูชูกลับตะโกนบอกว่าลูกจะหล่นแล้วเจ้าเหวินเทาถึงไม่สามารถเอาคืนเธอได้ ในทางตรงกันข้ามเสี่ยวไปหยางกลับหัวเราะคิกคัก ลูกลิงดูเหมือนว่าจะคุ้นชินกับความบ้าบ้าบอๆเป็นครั้งคราวของสามคนนี้แล้วครั้งนี้จึงไม่ได้เข้าร่วมด้วยแต่กลับกินข้าวอย่างเงียบๆดูความครึกครื้นนี้ทั้งยังกินผักที่อยู่ในจานใบใหญ่เมื่อเห็นว่าไม่มีใครสังเกตเห็นก็ยักไหล่อย่างมีความสุขไม่หยุด ภรรยาผมไม่ไหวแล้วผมผิดไปแล้วเลิกแกล้งเถอะถ้าแกล้งต่อไปผมคงได้หัวเราะจนเป็นบ้าแน่เจ้าเหวินเทาหัวเราะพลางหอบหายใจ เย่ชูชูยอมปล่อยเขาใครใช้ให้คุณพูดแบบนั้นกับฉันล่ะสมควรแล้ว ภรรยาคุณเป็นคนเริ่มก่อนนะเจ้าเหวินเทารู้สึกน้อยใจมาก เย่ชูชูจัดผมและกลับมานั่งหน้าโต๊ะฉันพูดผิดหรือเป็นนายแบบดีจะตายไป เจ้าเหวินเทาพูดด้วยรอยยิ้มคนกินจุแบบผมไปเป็นนายแบบได้3 วันคงถูกพี่สะใภ้สามของคุณไล่ทุบออกมา อย่าพูดเรื่องอื่นเลยเขารับการคุมอาหารนี้ไม่ไหวหรอกยิ่งไม่ต้องพูดถึงการที่ต้องอยู่ในบ้านเพื่อถ่ายภาพตลอดทั้งวันแบบนั้นคงได้เป็นบ้าพอดี ภรรยาทั้งชีวิตนี้ผมเหมาะกับการค้าขายอย่างอื่นไม่ไหวหรอกต่อให้ได้เงินมากกว่านี้ผมก็ทำไม่ได้เจ้าเหวินเทาพูดเสริม ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่เป็นเพราะทำต่อไปไม่ไหวเย่ชูทราบนิสัยของสามีดีเธอก็แค่พูดหยอกล้อเขาเท่านั้นคิดไม่ถึงเลยว่าท้ายที่สุดก็ถูกสามีหยอกเสียเองประโยคที่บอกว่าเดินไม้ต่อขาแค่คิดเธอก็โกรธแล้ว คุณรังเกียจที่ฉันเตี้ยสินะเย่ชูหาเรื่องคิดบัญชีอย่างไม่สบอารมณ์ เจ้าเหวินเทารีบอ้อนวอนขอความเมตตาภรรยาพวกเราอย่าทำแบบนี้สิทำไมคุณถึงมาคิดบัญชีกับผมล่ะ เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นทำไมถึงเรียกว่าคิดบัญชีล่ะเยชูพูดอย่างมีเหตุผล เจ้าเหวินเทาจึงทำได้เพียงแค่พูดว่าก็ได้ภรรยาของผมไม่ได้คิดบัญชีเป็นความผิดของผมเองผมไม่ได้มีความหมายแบบนั้นเลยนะผมก็แค่พูดไปเรื่อยอีกอย่างนะภรรยาเรื่องที่นางแบบต้องมีส่วนสูง170เซนติเมตรน่าไม่สมเหตุสมผลเลยถึงยังไงผู้หญิงทุกคนก็ไม่ได้สูง170เซนติเมตรแล้วคนที่สูง140เซนติเมตร120เซนติเมตรล่ะ เขาไม่ใส่เสื้อผ้ากันเหรออีกอย่างผู้หญิงจะสูงขนาดนั้นไปทำไมส่วนสูงของภรรยาก็ดีมากเลยนะไม่สูงไม่เตี้ยกำลังพอดี เจ้าเหวินเทาเริ่มพูดให้น่าฟังเย่ฉูฉูก็ค่อยๆรู้สึกสบายใจขึ้นมาแน่นอนว่าเจ้าเหวินเทาไม่ได้ตั้งใจแต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงต่างก็แอบคิดเล็กคิดน้อยกันหรอกเหรอผ่านช่วงนี้ไปก็ดีขึ้นแล้ว ค่อยยังชั่ว เย่ฉูพึงพอใจเธอเริ่มรับประทานอาหารแต่เมื่อมองดูอาหารก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่กับข้าวหายไปหนึ่งจานเมื่อนึกอะไรขึ้นได้เธอก็หันไปขมวดคิ้วมองลิงน้อยใช้ชะแกกินกับข้าวอันนี้ไปแล้วใช่ไหม ลูกลิงรีบส่งเสียงเจี๊ยกเจี๊ยก ปฏิเสธ เย่ฉูชูมองอย่างละเอียดอีกครั้งครั้นเห็นขนลิงก็โมโหแทบแย่นอกจากแกยังจะมีใครได้อีกแกดูสิมีขนของแกด้วย ลูกลิงเห็นขนของตัวเองก็รับรู้ได้ว่าเล่นตุกติกไม่ได้แล้วมันจึงหนีไป เย่ฉูชูถึงกับค้างชะงักงัน เจ้าเหวินเทาหัวเราะร่า ลิงบ้านี่เย่ฉูชูยิ้มอย่างเคือง ฮ่าฮ่า อาหารจานนี้จึงเก็บไว้ให้ลูกลิงกินตอนค่ำเป็นเพราะเสี่ยวหม่าได้ใช้ชีวิตดีๆอยู่ที่ปักกิ่งอย่างน้อยๆแม่ไม่หม่าก็คิดแบบนี้ ดังนั้นหล่อนจึงขายไข่ไก่ให้เจ้าเหวินเทาด้วยราคาที่ถูกลงอีกหลายเฟินเจ้าเหวินเทาก็รู้สึกมีความสุขเช่นกัน แม่ไม่มานำเรื่องที่เสี่ยวมาทำเงินได้มากขณะอยู่ปักกิ่งให้คนอื่นฟังไปไม่น้อยทุกคนที่ได้ฟังก็แอบรู้สึกอิจฉากันทั่วหน้าก่อนหน้านี้แม่ไม่มาเคยบ่นว่าน้องชายของตัวเองไม่เอาการเอางานไปไม่น้อยทั้งยังถอนหายใจอีกนี่เพิ่งผ่านไปไม่นานก็กลายเป็นคนมีอนาคตแบบนี้แล้วจะให้คนอื่นใช้ชีวิตอย่างไรกันเนี่ย เกี่ยวข้าวสาลีปลูกผักกาดขาวที่ดินหนึ่งผืนเก็บพืชผลได้สองอย่างทุกคนย่อมไม่พลาดอยู่แล้วตอนนี้ผักกาดขาวงอกงามดีแล้วทุกคนจึงเริ่มถอนวัชพืชกันระหว่างที่ทำงานก็ซุบซิบนินทาไปด้วยนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะลดความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานและเรื่องของเสี่ยวหม่าก็กลายเป็นเนื้อหาซุบซิบนินทาในเวลานี้พอดี ฉันก็พอจะมองออกนะชีวิตที่ลำบากและเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ส่วนคนที่ได้กินได้ดื่มยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงกลับร่ำรวยหลี่เฟินบ่นถึงความไม่ยุติธรรม ที่ดินของพี่สะใภ้รองเจ้าและของหล่อนอยู่ติดกันทั้งสองคนจึงถอนวัชพืชด้วยกันและพูดคุยไปด้วย เธอหมายถึงใครพี่สะใภ้รองเจ้าถามไปพลางสับจอบขนาดเล็กถอนวัชพืชไม่หยุด ยังจะมีใครอีกล่ะก็น้องชายของแม่ไม่มาไงหลี่เฟินตอบตอนแรกเธอเองก็ได้ยินไม่ใช่เหรือว่าน้องชายของยายนั่นเป็นพวกไม่เอาถ่านให้เขาไปขุดมูลเขายังนอนอยู่บนเตียงเลยพ่อแม่น้ำตาเช็ดหัวเขาทุกวันนี้เพิ่งไม่กี่วันก็ไปปักกิ่งแล้วแถมยังได้เงินเดือนหลายร้อยด้วยเธอว่ามันมีเหตุผลแบบนี้ด้วยเหรอ พวกเราทำงานหลังขดหลังแข็งสู้แดดทุกวันเดือนหนึ่งยังได้ไม่ถึงกี่ร้อยหยวนเลยชีวิตก็ย่ำอยู่กับที่ฉันนี่โกรธแทบแย่จริงๆ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ